ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมกุ้งดั้มซิ่งครับ ลื่นไหมเบอร์ที่เป็น อ่ารถติดน้ำไฟ รถคนหน้าคน มันลอยลังตึงว่าวันแย่งตาเลยเหม็นยก ตึงมันพลัดลงไปนี่ มันไม่เนียนไม่เนียนตั้งมันแตกแต่ว่าไอ้เอิญไม่รู้อย่างไรกันไม่ใจหลักขึ้นที่อะ ตั้งมันแตก ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หลักขึ้นที่อะรถ มันรถวิ่นมาล้างเลยว่าวิ่นปังเลย มันมันดูดอยู่ในโคลน <laughs> เนี่ยวิ่งกินนี่ นั่นแหละแม่ไม่รู้ บอกจะได้ไปอะ ปลาเนี้ยต้องงานกันผมไม่ตัน
โอนไม่ให้มันนั้น
โอ้ รอกับปลานี้ต้องงานไม่ตัน ผมเดินที่แล้วได้เบิกหลวงนะไม่ตัน <laughs> เดือนเดือนนี้ยับก่อนเลย เออ ไม่ไหวโตกันเต็งนี่ เอ๊ะแล้ววันเต็งกูก็ร้อยแต่เขารู้ก็มันบอกเราเลยเรา เออถ้ารับเล็กไม่ได้ มัน ยังเดี๋ยวหนูเลยไม่รู้ก็ลงไปวันไหนอยู่ ดีตาจีน ไม่รู้ลงต่อวันไหนอยู่ ก้องอ่ะปีบอสก็ <laughs> เออเด็ดจ้าจริงไงยับลื่นๆนะ มันไม่เปลือแต่กาไปโก้เลย แล้วมาโยนนี่แล้ว มาโยนนี่แล้วเลยนะ ไปรุนบง เตะเตะรุ่นบงมันไม่ใช่รถขึ้นไม่รถนะไม่โก้มันรุ่นกลัวกว่าใส่แตกไรเหรอ เดี๋ยวก็รุ่นนั้นก็รุ่นกลัวกว่าใส่แตกไรเหรอ หลุนโกไปอยู่นี้กว่าป้า ช่วยกันนี่ ได้เปิดนี่ด้วยเลยรถ เปลี่ยววับเลยวะกี้ ช่วยกันนี่ช่วยช่วยช่วยจริงรถก็ ตอนตัดลมยังเป็นหนุ่มเขาเลยเหรอวะ เออ ตักกี่ปุงกลูนเป้เป็นน้ำเลย แต่ยิ้มบอดี้เลยตรงนี้ <laughs> อือหือน้ำ เสียงกันแล้วไหมกู เดี๋ยวตรงนั้นจิ้มเลยก็ ตามกันนี่นะตรงนี้ หนังกว่านี่กันนี้มันไม่วะ โอ้ตักแกนได้กันนัวแล้ว ไม่ใหญ่ตักอีกหนึ่งกันนะ เรามาวิ่งกับชนประธานตรงนั้นแต่นี้ตักอาโบงนี่ บอกมาว่ารถขึ้นไม่ได้มันมันขึ้นลิงนี่ไม่รอด อาโป่งหกโป่งนะเต็มเตะแล้วว่างั้น เด็กวีแล้วเดี๋ยวว่าปันดารมนู้รถได้มากมันรถขึ้นไม่ได้ ไอเด็กไอเด็กก็รุ่นใต้ไม่อยากก็รุ่นรถไม่รอดแล้วก็รุ่นเนี่ยไอ้กว่าตายระเบิดได้ก็นี่ ประนามพี่ โอ้โกรนกันน้ำกัน เป็นไรกันยินยินหงูกันส้ม ไล่กันรัดตรงนี้โกลน โกลนได้ยิน ดินเหนียว <laughs> เที่ยวเลยนี่ว่ามา จันกันเลยมาแล้ว มันต้องเที่ยวเนี่ย จริงจังไม่ยาวอยู่ล้วน ก็ความบารูดตัวเนี้ย ได้เลยไหม กินข้าวเลยไหม ไปกินข้าวนอกเลยเดี๋ยว
มาเป็นหนึ่ง
มัน
ดูมานี่ก่อนเลยเรา
ไม่ดูกัน เดี๋ยวอาจารย์ทำอยู่ไหน โอ้
เราว่ากัน
เดี๋ยวตุกมากันเลย
ฮะ
ตุกมากันเลย
เราแพ้แต่เราไม่รู้เรา
โอ้ งั้นไปกินข้าวเรากันนอนกันเดี๋ยวแค่นั้น โน่พี่จุก
เออได้แล้วเดี๋ยวมันก็แบบนี้แล้ว
รับยารับยา รับยา <laughs> รับยาไม่ใหญ่ไม่ใหญ่รับเดียว
เรื่องการนี้
<laughs> แต่เดี๋ยวก็วิ่งกันเดี๋ยวนี้ผมจะโอเคแต่นี้ก็เลยไปล่วงไงไปลงบุญแล้ว
โอ้ย
เขาก็ยศนะไม่รู้แกเอากี่เดียวเลย กล่าวกล่าวเจ๊ไปเปื้อแล้วแกกำลาไปล่วงเดี๋ยว
โอ้ยหลง
อดได้ไปก็เกี่ยวก็คิดได้นู้นไปลงบุญแล้วอีลบ แต่กลานี่อยู่กำเลย <coughs> นี่ไม่อยากตัดโต๊ะตาย ปักเตียงก่อน โอเคคลิปนี้บายบายผมสวัสดีครับก็ปักเตียงแล้ว อืม ไปกินข้าว
เราไป เดี๋ยวนี้มึงกินหน่อย มึงก็รู้มึง แล้วกูมารับมึงไปที่ร้านนี้นี่ปลาเป็นนี่เลย ยิงนี่อยู่มึงยังยิงนี่เดี๋ยวนี้ก็มึง มึงยังยิงนี่เดี๋ยวนี้ เอ้หนังมันยิงนี่นั่นตัว เฮ้ย ด้วยเลย ได้
<laughs> โอ้ปิดร่มปิดร่ม ปิดร่ม